แปลประโยคเก่งหนังสือธรรมบทภาคที่หนึ่งเรื่องแห่งปริพาชกชื่อว่าสญชัย หน้าแปดสิบสี่ตั้งแต่ปริพาชโกปัทมะปทัตทวยะเมวะสุตวาเป็นต้นไป ปริพาชกรว่าปริพาชกสุตวาฟังแล้วปัทมะปทัตทวยังซึ่งหมวดสองแห่งบทที่หนึ่งเอวะนั่นเทียว ปฏิทหิตั้งอยู่เฉพาะแล้วโสตาปฏิภเลในโสดาปฏิผล สหัสสานยสัมปันเนอันถึงพร้อมแล้วด้วยในพันหนึ่งเถโรนว่าพระเถระปทัตทวยังยังหมวดสองแห่งบทอิตรังนอกนี้ นิถาเปสิให้จบลงแล้ว ปริพาชกัสสะโสตาปนกาเลขีดกาเลในการปริพาชกัสสะแห่งปริพาชกโสตาปนะเป็นพระโสดาบันปริพาชกัสสะโสตาปนกาเล ในการแห่งปริพาชกเป็นพระโสดาบันโสปริพาชกรว่าปริพาชกนั้นโสตาปโนเป็นพระโสดาบันหุตวาเป็นอุปริวิเศษเสครั้นเมื่อคุณวิเศษในเบื้องต้นอปวัตตันเตไม่เป็นไปข้างหน้าอยู่สัลลเขตวากำหนดแล้วอิติว่า การนังอันว่าเหตุเอถะธัมเมในธรรมนี้ ภวิสติจักมีอิติดังนี้อาหากกล่าวแล้วเถรังกะพระเถระอิติว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญตุมเหอันว่าท่านทั้งหลาย ธรรมเทศนังยังธรรมเทศนา มาวัฏยิทธะอย่าให้เจริญแล้วอุปริในเบื้องบน วัจนังอันว่าคำเอตกังมีประมาณเท่านี้เอวะนั่นเทียวโหตุจงมีเถิด สถานว่าพระศาสดาอัมหากังของเราทั้งหลายวสติย่อมประทับอยู่ กุหิงฐานเนในที่ไหนอิติดังนี้ เถโรนว่าพระเถระอาหากกล่าวแล้วอิติว่าอาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุ สถานว่าพระศาสดาวสติย่อมประทับอยู่เวรุวันเนในพระวิหารชื่อว่าเวรุวันอิติดังนี้ โสปริพาชกรว่าปริพาชกนั้นวัตวากล่าวแล้วอิติว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญเตนะหิถ้าอย่างนั้น ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายยาถะขอจงไปปุระโตข้างหน้า สหายโกนว่าสหายเอโกคนหนึ่งไมหังของกระผมอัตถิมีอยู่ จะอันหนึ่งกติการว่าความนัดหมายอัมเหหิอันเราทั้งหลายกตากระทำแล้ว อัญญมัญญังกะกันและกันอิติว่า โยปุคโลอันว่าบุคคลใดอธิคัจฉติย่อมถึงทัพ อมตังซึ่งทำอันไม่ตายปฐมังกร โสปุคโลอันว่าบุคคลนั้นอาโรเจตุจงบอกแจ้งอิติดังนี้อหังอันว่ากระผมโมเจตวาเปลื้องแล้วปฏิญญังซึ่งปฏิญญาตังนั้นคเหตวาพาวแล้วสหายกังซึ่งสหายอาคมิสามิจักมาสันติกังสู่สำนักสัตถุของพระศาสดาตุมหากังคตมัคเคนะ ขีดมัคเคนะโดยหนทาง ตุมหากังแห่งท่านทั้งหลายคตะขีดไปแล้วตุมหากังคตะมัคเคนะโดยหนทางแห่งท่านทั้งหลายไปแล้วเอวะนั่นเทียวอิติดังนี้ นิปติตวาหมอบลงแล้วปาเทสุใกล้เท้าทั้งหลายเถระสะของพระเถระ ปัจจปฏิทิเตนะด้วยอันตั้งไว้เฉพาะแห่งองค์ห้า กตวากระทำแล้วปทักขินังซึ่งการเวียนรอบติขตุงสามครั้ง อุโยเชตวาส่งไปแล้วเถรังซึ่งพระเถระ ปริภาชการามาพิมุขโขผู้มีหน้าเฉพาะต่ออารามของปริภาชกอคมาสิได้ไปแล้ว โกริตะปริภาชโกอันว่าปริภาชกชื่อว่าโกริตะทิสวาเห็นแล้ว ตังอุปติสังซึ่งปริภาชกชื่อว่าอุปติสสะนั้น อาคัจฉันตังผู้มาอยู่ทุระโตแต่ไกลวะเทียว จินเตตวาคิดแล้วอิติว่า อัชชะในวันนี้มุขวันโนอันว่าสีแห่งหน้า สหายกัสสะของสหายไมหังของเรา อัญญทิวเสสุมุขวันโนวิยะวิยะเป็นราวกะว่ามุขวันโนสีแห่งหน้าอัญญทิวเสสุในวันอื่นทั้งหลายโหติย่อมเป็นนะหามิได้ อมตังอันว่าอมตะธรรมอเนนะสหายเกนะอธิคตังอธิคตังเป็นคุณอเนนะสหายเกนะอันสหายนี้อธิคตังถึงทับแล้วอเนนะสหายเกนะอธิคตังเป็นคุณอันสหายนี้ถึงทับแล้วภวิสติจักเป็นอัตถาแน่แท้อิติดังนี้ปุชิถามแล้วอมตาทิคมังซึ่งการบรรลุซึ่งอมตะธรรม โสปิอุปติโสอันว่าปริภาชกชื่อว่าอุปติสสะแม้นั้น ปฏิชานิตวาปฏิญญาแล้วอิติว่าอาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุอามะเอออมตังอันว่าอมตะธรรมมยาอันเราอธิคตังถึงทับแล้วอิติดังนี้ อภาสิได้กล่าวแล้วคาถังซึ่งคาถา ตังนั้นเอวะนั่นเทียวอสโกลิตัสสะแก่ปริภาชกชื่อว่าโกลิตะนั้นคาถาปริโยสาเนในการเป็นที่สุดลงรอบแห่งคาถา โกลิโตอันว่าปริภาชกชื่อว่าโกลิตะ ปฏิทหิตวาตั้งอยู่เฉพาะแล้วโสตาปฏิภเลในโสดาปฏิผล อาหากล่าวแล้วอิติว่า สัมมะดูก่อนสหายกิระได้ยินว่าสัทธาอันว่าพระศาสดาอัมหากังของเราทั้งหลายวสติย่อมประทับอยู่กุหิงฐานเนในที่ไหนอิติดังนี้ โสอุปติโสอันว่าปริพาชกชื่อว่าอุปติสสะนั้น อาหากกล่าวแล้วอิติว่า สัมมะดูก่อนสหายกิระได้ยินว่าสัทธาอันว่าพระศาสดาอัมหากังของเราทั้งหลายวสติย่อมประทับอยู่เวลุวันเนในพระวิหารชื่อว่าเวลุวันวจนังอันว่าคำเอวังอย่างนี้อัสสชิเถเรนะอันพระเถระชื่อว่าอัสสชิ อาจริเยนะผู้เป็นอาจารย์โนของเราทั้งหลายกถิตังบอกแล้วอิติดังนี้โสโกลิโตอันว่าปริพาชกชื่อว่าโกลิตะนั้นอาหากกล่าวแล้วอิติว่า สัมมาดูก่อนสหายเตนะหิท่าอย่างนั้น มะยังอันว่าเราทั้งหลายอายามะจงมาเถิด มะยังอันว่าเราทั้งหลายปัสสิสามะจักเฝ้าสัทธารังซึ่งพระศาสดาอิติดังนี้จะก็สารีปุตตเถโรนามะชื่ออันว่าพระเถระชื่อว่าสารีบุตรเอโสนั่น อาจริยปูชโก เป็นผู้บูชาซึ่งอาจารย์วะเทียวโหติย่อมเป็นสถาปิแม้ในการทุกเมื่อ ตัสมาเพราะเหตุนั้นโสอุปติโสอันว่าปริพาชกชื่อว่าอุปติสสะนั้น อาหากกล่าวแล้วเอวังอย่างนี้ สหายกังกะสหายอิติว่า สัมมาดูก่อนสหาย มายังอันว่าเราทั้งหลายกเทศสามารถจักบอกอมตังซึ่งอมตะธรรม อัมเหหิอธิคตังอธิคตังอันอัมเหหิอันเราทั้งหลายอธิคตังถึงทับแล้ว อัมเหหิอธิคตังอันอันเราทั้งหลายถึงทับแล้ว สัญชยปริภาชกัสสาปิแม้แก่ปริพาชกชื่อว่าสนชัย อาจริยสะผู้เป็นอาจารย์อัมหากังของเราทั้งหลายโสอาจริโยอันว่าอาจารย์นั้น พุชมาโนเมื่อรู้ปฏิวิชิตสติจักแทงตลอดอปฏิวิชันโตเมื่อไม่แทงตลอด สัทธหิตวาเชื่อแล้วอัมหากังต่อเราทั้งหลายคมิสติจักไปสันติกังสู่สำนักสัตถุของพระศาสดา สุตวาฟังแล้วเทศนังซึ่งเทศนาพุทธานังของพระพุทธเจ้าทั้งหลายกริสติจักกระทำมัคคะภละปฏิเวทังซึ่งการแทงตลอดซึ่งมรรคและผลอิติดังนี้ตโตในลำดับนั้นชนานว่าชนทั้งหลายทเวปิแม้สองอคมังสุได้ไปแล้วสันติกังสู่สำนักสัญชยสะของปริพาชกชื่อว่าสนชัยสัญชโยอันว่าปริพาชกชื่อว่าสนชัยทิสวาเห็นแล้ว สหายเกซึ่งสหายทั้งหลายทเวสองเตเหล่านั้น ปุชิถามแล้วอิติว่า ตาตาดูก่อนพ่อทั้งหลายโกจิอันว่าใครใคร อมตะมัคคะเทสโกผู้แสดงซึ่งทางแห่งอมตะ โวอันท่านทั้งหลายลัทโทได้แล้วกิ่งหรืออิติดังนี้ สหายการว่าสหายทั้งหลายทเวสองเตเหล่านั้น อาหังสุกล่าวแล้วอิติว่า อาจริยะข้าแต่อาจารย์อามะขอรับอมตะมัคคะเทสโกอาจริโยอันว่าอาจารย์ผู้แสดงซึ่งทางแห่งอมตะ โนอันกระผมทั้งหลายลัทโทได้แล้ว พุทโธอันว่าพระพุทธเจ้าอุปันโนเสด็จอุบัติแล้วโลเกในโลกธัมโมอันว่าพระธรรมอุปันโนเกิดขึ้นแล้ว สังโฆอันว่าพระสงฆ์อุปันโนเกิดขึ้นแล้ว ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายวิจารถะย่อมประพฤติธัมเมซึ่งธรรมทั้งหลายอสาเรอันไม่มีสาระตุเฉอันเปล่า ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายเอถะจงมามะยังอันว่าเราทั้งหลายขมิสสามะจักไป สันติกังสู่สำนักสัตถุของพระศาสดาอิติดังนี้ โสฉันชโยอันว่าปริพาชกชื่อว่าสนชัยนั้น อาหากกล่าวแล้วอิติว่า ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายคัจฉทะจงไป อหังอันว่าเรานะสขิตสามิจักไม่อาจอิติดังนี้ สหายการว่าสหายทั้งหลายทเวสองเตเหล่านั้น อาหากกล่าวแล้วอิติว่า ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายนะสขิสถะจักไม่อาจกิงการณาเพราะเหตุอะไรอิติดังนี้ โสฉันชโยอันว่าปริพาชกชื่อว่าสนชัยนั้น อาหากกล่าวแล้วอิติว่า อหังอันว่าเราอาจริโยเป็นอาจารย์มหาชนัสสะของมหาชนหุตวาเป็น วิจริงเที่ยวไปแล้ว อันเตวาสิกะวาโสอันว่าการอยู่โดยความเป็นอันเตวาสิกแม้แห่งเราตัสสะนั้นอุทกาจรณภาวุปติสัทธิโสเป็นเช่นกับด้วยการเกิดขึ้นแห่งความเป็นคืออันไหวแห่งน้ำจาติยาในตุ่มโหติย่อมเป็นอหังอันว่าเรานัสขิสามิจักไม่อาจวสิตุงเพื่ออันอยู่ อันเตวาสิกะวาสังอยู่โดยความเป็นอันเตวาสิกอิติดังนี้ สหายการว่าสหายทั้งหลายทเวสองเตเหล่านั้น อาหังสุกล่าวแล้วอิติว่า อาจริยะข้าแต่อาจารย์ตุ้มเหอันว่าท่านทั้งหลายมากริธะอย่ากระทำแล้วเอวังอย่างนี้อิติดังนี้ โสฉันชโยนว่าปริพาชกชื่อว่าสนชัยนั้น อาหากกล่าวแล้วอิติว่า ตาตาดูก่อนพ่อทั้งหลายเอตังวัตถุอันว่าเรื่องนั่นโหตุจงยกไว้ ตุ้มเหอันว่าท่านทั้งหลายคัจฉทะจงไป อาหังอันว่าเรานัสขิตสามิจักไม่อาจอิติดังนี้ สหายการว่าสหายทั้งหลายทเวสองเตเหล่านั้นอาหังสุกล่าวแล้วอิติว่าอาจริยะข้าแต่อาจารย์มหาชโนอันว่ามหาชน คันธมาลาที่หัตโถผู้มีวัตถุมีของหอมและระเบียบเป็นต้นในมือ คันตวาไปแล้วปูเชสติจักบูชาตังพุทธังซึ่งพระพุทธเจ้านั้นเอวะนั่นเทียวปทายะจำเดิม พุทธัสสะอุปันนกาลโต ขีดกาลโตแต่การพุทธัสสะแห่งพระพุทธเจ้า อุปันนะขีดเสด็จอุบัติแล้ว พุทธัสสะอุปันนกาลโตแต่การแห่งพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติแล้วโลเกในโลก มยังปิแม้อันว่าเราทั้งหลายคมิสามารถจักไปตถฐานเนในที่นั้นเอวะนั่นเทียว ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายกริสถะจักกระทำกิงอย่างไรอิติดังนี้ สัญชโยนว่าปริพาชกชื่อว่าสนชัย อาหากล่าวแล้วอิติว่า ตาตาดูก่อนพ่อทั้งหลาย ทันทานว่าคนโง่ทั้งหลายโลเกในโลกกิมัสมิงนี้พหูเป็นผู้มากโหนติย่อมเป็นกิงนุโขหรือหนอแล อุทาหุหรือว่าปันทิตานว่าคนฉลาดทั้งหลายพหูเป็นผู้มากโหนติย่อมเป็นอิติดังนี้ สหายการว่าสหายทั้งหลายทเวสองเตเหล่านั้น อาหากกล่าวแล้วอิติว่า อาจริยะข้าแต่อาจารย์ทันทานว่าคนโง่ทั้งหลายพหูเป็นผู้มากโหนติย่อมเป็น ปันทิตานามะชื่ออันว่าคนฉลาดทั้งหลายกติปยาเป็นผู้เล็กน้อยเอวะนั่นเทียวโหนติย่อมเป็นอิติดังนี้ โสฉันชโยนว่าปริพาชกชื่อว่าสนชัย อาหากกล่าวแล้วอิติว่า ตาตาดูก่อนพ่อทั้งหลายเตนะหิท่าอย่างนั้น ปันทิตานว่าคนฉลาดทั้งหลายปันทิตานว่าคนฉลาดทั้งหลายขมิสันติจากไปสันติกังสู่สำนักสมนัสสะของพระสมณะโคตมัสสะผู้โคดมทันทานว่าคนโง่ทั้งหลายทันทานว่าคนโง่ทั้งหลายขมิสันติจากมาสันติกังสู่สำนักมะมะของเรา ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายคัจฉทะจงไปอหังอันว่าเรานักขมิสามิจักไม่ไปอิติดังนี้ สหายการว่าสหายทั้งหลายทเวสองเตเหล่านั้น วัตวากล่าวแล้วอิติว่าอาจริยะข้าแต่อาจารย์ ตุ้มเหอันว่าท่านทั้งหลายปัญญายิสถะจักปรากฏอิติดังนี้ ปกมิงสุหลีกไปแล้ว เตสุทวีสุสหายเกสุสหายเกสุครั้นเมื่อสหายทั้งหลายทวีสุสองเตสุเหล่านั้น คัจฉันเตสุไปอยู่ ปริสาอันว่าบริษัท สัญชยสะของปริพาชกชื่อว่าสนชัย พิชิแตกแล้ว ตัสมิงคเนในขณะนั้น อารามโมอันว่าอารามตุโฉเป็นสภาพเปล่าอโหสิได้เป็นแล้ว โสฉัญชโยอันว่าปริพาชกชื่อว่าสนชัยนั้น ทิสวาเห็นแล้วอารามังซึ่งอารามตุฉังอันเปล่า ชัดเทสิสำรอกแล้วโลหิตังซึ่งเลือด อุณหังอันร้อน ปริพาชกะสเตสุในร้อยแห่งปริพาชกทั้งหลาย ปัญจสุห้าคัจฉันเตสุผู้ไปอยู่ สัตทิงกับสหายเกหิด้วยสหายทั้งหลายทวีหิสองเตหิปิแม้เหล่านั้นหนา อัฏฐตายสตานิอันว่าร้อยที่สามด้วยทั้งกึ่งทั้งหลาย ปริสายะแห่งบริษัท สัญชยสะของปริพาชกชื่อว่าสนชัย นิวัตติงสุกลับแล้ว สหายการว่าสหายทั้งหลายทเวสองเตเหล่านั้น อัคคมังสุได้ไปแล้วเวรุวนังสู่พระวิหารชื่อว่าเวรุวัน สัตทิงกับปริพาชกะสเตหิด้วยร้อยแห่งปริพาชกทั้งหลาย อัฏฐไตเยหิที่สามด้วยทั้งกึ่ง อันเตวาสิเกหิผู้เป็นอันเตวาสิกอัตโนของตน